หมอกันใช่ไหมลูก
คุณแม่ไนท์เหรอครับ
บังเอิญจังเลย คุณแม่กำลังหาเพื่อนทานข้าวอยู่พอดี หมอกันสะดวกนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอกันทานอะไรดีคะ
สเต็กแซลมอนกับขนมปังกระเทียมก็ได้ครับ
งั้นตามนี้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
หมอกันเป็นยังไงบ้างลูก
ผมคิดว่าผมไหว ผมจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมได้ แต่ทำไมกับเรื่องนี้ผมถึง
หมอกันฟังแม่นะ บางเรื่องเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดการเองไปได้ทั้งหมดก็ได้นะ เปอร์ที่แม่รู้จักเนี่ย เขาพร้อมที่จะสู้กับคนทั้งโลกเพื่อให้ได้อยู่กับคนที่เขารักนะ แม่บอกตรงๆนะ ว่าแม่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจ เปอร์เขาไม่ยิ้ม ไม่หัวเราะ ไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลย แถมยังเมากลับบ้านมาทุกวัน เขาบอกว่าเขาออกไปตามหากันตลอดนะ แต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอ เปอร์ที่แม่รู้จัก เขาเป็นคนมั่นคงในความรักมากนะ
ถ้าผมคบกับเปอร์ เราต้องเลือกระหว่างผมกับแม่เขา เปอร์จะมีความสุขได้ยังไงครับ
ฟังแม่นะ บางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะลูก เมื่อวานเนี้ย แม่เห็นเปอร์เนี่ยทะเลาะกับคุณแม่เขาเสียงดังลั่นบ้านเลยนะ เขายืนยันว่ายังไงเนี่ย เขาก็จะคบกับคุณหมอกันให้ได้ นี่แม่เองเนี่ยก็ยังนึกเป็นห่วงอยู่เลยนะ
แล้วเปอร์เขาเป็นยังไงบ้างครับ
แม่ว่าหมอกันไปดูเองดีกว่านะ